สวัสดีค่ะ เทปนี้ชาราโมชั่นจะมานำเสนอข่าวดีๆนะคะ รับสถานการณ์โควิดกัน ชอบก็ช่วยกันกด Subscribe กันได้เลยค่ะ ข่าวดีที่ว่านี้นะคะ ก็เป็นข่าวดีที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดให้ค่ะ ก็คือจะมีเงินเยียวยาให้กลุ่มเปราะบางรอรับเงินกัน สามพัน บาทกันได้เลย ภายในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมารู้กันก่อนค่ะว่ากลุ่มเปราะบางเนี่ยหมายถึงกลุ่มไหนกันบ้าง ก็มาดูรายละเอียดกันค่ะ กลุ่มแรกนะคะก็คือเป็นกลุ่มเด็กในครอบครัวที่มีรายได้น้อย และมีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดกันค่ะ ก็มีจำนวนอยู่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งล้านสามแสนคนนะคะ มาถึงกลุ่มที่สองก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ก็จะมีอยู่จำนวน สี่ล้านกว่าคนนะคะ แล้วก็มาถึงกลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการนะคะ กลุ่มนี้มีทั้งหมดประมาณ หนึ่งล้านสามแสนคน ก็โดยสรุปแล้วนะคะ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้แจ้งว่ามีกำหนดจ่ายเงินเยียวยาภายในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้อย่างแน่นอนค่ะ โดยจะเป็นการจ่ายย้อนหลัง สาม เดือนนะคะ ก็เริ่มมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม มิถุนายน แล้วก็กรกฎาคมก็คือเดือนนี้นะคะ จำนวนเงินทั้งหมดก็คือ สามพัน บาท ก็เท่ากับว่าในเดือนนี้นะคะ กลุ่มเปราะบางเนี่ยจะได้รับเงิน สอง เด้งเลยค่ะ โดยเด้งแรกคือเงินอุดหนุนรายเดือนที่ได้รับตามปกติอยู่แล้ว แล้วก็เงินเยียวยาอีก สามพัน บาทค่ะ ก็จะมายกตัวอย่างให้เห็นชัดๆกันเลยนะคะ กลุ่มแรกนะคะ ก็เป็นกลุ่มเงินอุดหนุนบุตรที่ตามปกติจะได้เดือนละ หกร้อย บาท ก็บวกเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางเข้าไปอีก สามพัน บาท เท่ากับว่าจะได้ทั้งหมดเนี่ย สามพันหกร้อย บาทนะคะ มาถึงกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยยังชีพรายเดือนตามปกติเนี่ยเป็นไปตามขั้นบันไดค่ะ คือ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท เมื่อบวกกับเงินเยียวยาเข้าไปอีก สามพัน บาท ก็จะได้เป็น สามพันหกร้อย บาทถึง สี่พัน บาท เอ่อ มายกตัวอย่างกันเลยนะคะ ชัดๆเลยว่าจะได้เดือนละเท่าไหร่กันแน่ สมมุติว่าท่านได้รับอยู่แล้วเนี่ยเดือนละ หกร้อย บาท บวกกับเงินเยียวยาอีก สามพัน บาท ก็จะได้รวมเป็น สามพันหกร้อย บาท หรือท่านใดที่ได้รับเบี้ยยังชีพที่เดือนละ แปดร้อย บาท บวกเข้าไปอีก สามพัน บาท ก็จะได้เป็น สามพันแปดร้อย บาทนั่นเองค่ะ มาถึงกลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มผู้พิการ ตามปกติเนี่ยก็จะได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ แปดร้อย บาทค่ะ เมื่อบวกกับเงินเยียวยาเข้าไปอีก สามพัน บาท ก็จะได้ทั้งหมดเนี่ย สามพันแปดร้อย บาท สำหรับช่องทางการรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางจะผ่านช่องทางเดียวกับ การรับเงินอุดหนุนรายเดือนนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีทั้งการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารตามที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้วหรือรับเป็นเงินสด โดยจะจ่ายเงินอุดหนุนรายเดือนจากที่เคยได้รับคือในวันที่ สิบ ของทุกเดือนเหมือนเดิม และเงินเยียวยาจะจ่ายภายในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ เพื่อป้องกันความสับสนนั่นเองค่ะ ว่ากันด้วยเงินเยียวยามายังไง จ่ายยังไง จะได้กันเท่าไหร่กันไปแล้ว ก็ยังมีคำถามกันอีกว่าทำไมถึงได้รับเงินช้าจัง กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็บอกมาว่าที่ล่าช้าก็เพราะว่าต้องใช้เวลาในการทบทวนสิทธิ์ค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนกับโครงการเยียวยาอื่นๆ ที่มีมาก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นเราไม่ทิ้งกัน เงินเยียวยาเกษตรกร เงินช่วยเหลือประกันสังคม พร้อมทั้งต้องตรวจสอบอีกค่ะว่ารายชื่อตรงกันหรือไม่และคนที่ได้รับเงินนั้นยังมีชีวิตอยู่ด้วยหรือเปล่า นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังจะพิจารณากลุ่มเงินอุดหนุนบุตรที่ตกหล่นที่ว่าตกหล่นนี้หมายถึง เดิมเนี่ยที่เคยกำหนดให้ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนได้ในภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะตรวจสอบเพิ่มเติมว่ากลุ่มที่มาลงทะเบียนหลังวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หรือจะเรียกว่ากลุ่มที่ได้รับเงินอุดหนุน บุตรเนี่ยเดือนมิถุนายนเป็นเดือนแรกด้วยนั่นเอง ทั้งหมดนี้นะคะก็เตรียมรอรับเงินกันได้เลย ทั้งเงินอุดหนุนรายเดือนที่จะได้รับในวันที่ สิบ ของทุกเดือน และเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางที่จะได้รับภายในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ด้วย ข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ จะได้นำมาเสนอกันอย่างต่อเนื่องค่ะ สนับสนุนช่องชาราโมชั่นได้ ด้วยการกดติดตามกด Subscribe กันได้เพื่อเป็นกำลังใจ และพบกันใหม่นะคะ เทปต่อไปค่ะ